สำหรับมือใหม่ที่อยากจะเลี้ยงนะครับผมก็แนะนำให้หาดูหมูที่เป็นหมู แม่ท้องหรือหมูลูกติดมาเลี้ยงดีกว่าครับท่านจะได้แบบ มีกำลังใจในการเลี้ยงครับเพราะท่านจะ เลี้ยงไม่กี่เดือนครับ แล้วท่านก็จะได้ลูกหมูหรือว่า ได้หมูมาจำหน่าย เลย จะได้ไม่ท้อครับ ถ้าหาหมูแม่ท้องมาเลี้ยงก็เลี้ยงไม่ถึง2 เดือนนะเดือน2 เดือนก็คลอดออกมาก็จะได้ลูกหมู มาเพิ่มในคอกแล้วก็ไม่ท้อครับเพราะว่าเวลาเลี้ยงว่าทำไมไม่โตสักทีอะไรประมาณนี้ ราคาก็จะ ถามว่าสูงไหมมันก็ไม่สูงนะครับถ้าเอาณเวลานี้นะครับณเวลาช่วงเดือน สิงหากันยาตั้งแต่กรกฎาแล้วครับตั้งแต่กลางเดือนตั้งแต่กลางปีมิถุนากรกฎาสิงหากันยา หมูราคา ถูกลงเยอะเลยครับ ก็เป็นข้อดีสำหรับผู้อยากเลี้ยงนะครับก็ได้หมูถูกครับถ้าเลี้ยงช่วงนี้ ราคาหลักพัน ไม่ถึงครึ่งหมื่นหรอกครับหมูแม่ท้อง ก็แนะนำนะครับถ้าท่านที่อยากจะเลี้ยงแล้วก็ ไม่อยากท้อในการเลี้ยงเพราะมันใช้เวลาน้อยครับ เราก็จะได้เห็นลูกหมูเลย หมูแม่ท้องก็ แนะนำครับแนะนำ ถามว่าแล้วถ้า อยาก มาผสมเองอยากเอามาผสมเองก็ต้องเลือกหมูแม่สาวครับ หมูแม่สาวก็9 เดือนประมาณ9 เดือนถึง1 ปีครับก็เหมาะแก่การผสมพันธุ์ ราคาก็ ไม่ได้สูงกว่าหมูแม่ท้องหรอกครับ หรือว่าไม่ได้ถูกกว่าหมูแม่ท้องเหมือนกัน ราคาก็ไล่เลี่ยกันครับ แต่เราก็ถ้าเรามีพ่อพันธุ์ของเราอยู่แล้วก็หมูแม่สาว ก็ดีครับก็ เราก็จะได้ ลูกของพ่อพันธุ์ในคอกเรา แต่สำหรับมือใหม่นะครับ ก็เอาจริงๆก็ไม่ค่อยอยากแนะนำให้เลี้ยง หมูรุ่นยานมครับ หมูรุ่นยานมหรือหมูเดือน2เดือน ข้อเสียคือมันโตช้ากว่ามันโตช้าครับ มันจะทำให้เราท้อ ก็กว่ามันจะโตกว่ามันจะผสมพันธุ์กันได้ก็ มีไม่ต่ำกว่า6 ถึง 8 เดือนนะครับ ถ้าท่านคิดว่าเลี้ยงเล่นๆก็ดีครับ เพราะ ราคามันถูก ราคาไม่ หลักร้อย ไม่เกินหลัก 2,000 ประมาณนี้ครับ ถ้าเป็นหมูเลือดผสมอย่างของผมที่เลี้ยงนะครับ ก็มันต้องใช้เวลาครับ ถ้าท่านใจร้อน อยากเห็นผลผลิต อยากเห็น ลูกหมูเลยก็เลือกหมูแม่ท้องครับ หมูแม่ท้อง หมูสาว หมู ผสมผ่าน1 เดือนอะไรประมาณนี้ครับ แต่ถ้าอยากเลี้ยงเล่นๆ เลี้ยง ชิวๆ หาประสบการณ์ไปเรื่อยๆ เลี้ยงไม่มากนะครับ ก็ หมูรุ่นยานมครับ ราคาถูกลง หลักร้อย หลักพันประมาณนี้ครับ แต่ถ้าท่านที่อยากเลี้ยงแบบ เพื่อสร้างรายได้เลยก็ และยังไม่มีประสบการณ์ในการเลี้ยงก็แนะนำนะครับ แนะนำหมูแม่ท้องครับ หมูแม่ท้องก็ ดีครับ เราเลี้ยงไม่กี่เดือนเราก็ได้ ผลผลิตเลย อีกอย่างหนึ่งแล้วถ้า เราไม่มีหมูพ่อพันธุ์ในคอกนี่ก็จะลำบากหน่อยนะครับ เราก็จะไม่ค่อย เราได้หมูแม่พันธุ์มาแล้วเรา อยากผสมพันธุ์เราก็ต้องไปหาจ้างเขาหรือผสมเทียม แต่ถ้าเรามีหมูพ่อพันธุ์อยู่แล้วเราก็ ถ้าหมูแม่พันธุ์เราเป็นสัตว์เราก็เอาผสมได้เลย ไม่ต้องเสีย รายจ่ายเพิ่มขึ้นเยอะครับ เพราะเดี๋ยวนี้ผสมเทียมก็ น่าจะ500ขึ้นแล้วมั้งครับ 400 500 ติดหรือเปล่าก็ไม่ อันนี้ก็ไม่รู้ แต่เราก็สามารถเลือกสายพันธุ์ได้ครับ ผสมเทียม แต่ถ้ามีหมูพ่อพันธุ์อยู่แล้ว เราก็จะไม่ได้เพิ่มรายจ่ายครับ ในการผสมพันธุ์ ก็ หนึ่งคอกก็ควรจะมีสักหนึ่งพ่อพันธุ์นะครับ ก็ ตัวเมียสัก 4-5 ตัว ตัวแม่พันธุ์สัก 4-5 ตัวก็เหมาะสมครับเหมาะสม เพราะเราผสมเขาแค่ไม่กี่ครั้งแล้วครับ เขาก็ติดแล้วเขาก็ไม่ได้ผสมแล้ว ฝากติดตามผลงานด้วยนะครับผมในช่องพี่ทองหมูป่าหมูดำครับ สวัสดีครับ